สวัสดีครับ ผมเยรติวิทยาถาวรวงศ์ วันนี้จะมาสร้างชิ้นงานใน Exercise บทที่สาม ก็คือข้อหมุนเบาะ เราก็เริ่มสเก็ต ไปที่ Front Plane ตามแบบของเรานะ โดยคำสั่ง Center Rectangle ข้างในก็จะมีวงกลมอยู่ ซึ่งวงกลมตรงกลางนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องมาตัดมันออก แล้วกำหนดขนาดนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะ extrude นะครับ ดึงชิ้นงานออกมา เป็นระยะ ยี่สิบ มิลลิเมตร อ่า ทีนี้เราก็ได้หน้าตาแบบนี้ ต่อไปแล้วก็ สเก็ตภาพอีกภาพเนี่ยนะครับ ที่ด้านข้างของชิ้นงาน เราก็จะวาดตามแบบ อ่าเดี๋ยวกันเลือกไปที่ฝั่งนี้ก่อน แล้วก็สเก็ต เขาทำโดยการสร้าง center line ขึ้นมาก่อน แล้วก็ลากเส้นออกมา อันนี้ก็มากำหนด คร่าวๆด้วย Smart Dimension นะ เราก็จะสร้างวงกลม ขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้ สร้างส่วนโค้งตรงตำแหน่งนี้ได้จากวงกลมของเรา อืมทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เอาสร้างวงกลมอีกวงนึงขึ้นมาข้างใน แล้วก็เริ่มกำหนดขนาด นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพสเก็ตของเรา คราวนี้ก็ดึงภาพสเก็ตขึ้นมา เริ่มใส่ extrude อืม จะสังเกตว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะดึงได้ลำบาก เราก็กลับ ไปที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ใช้คำสั่ง trim นะครับ เพื่อลบส่วนที่เราไม่ต้องการออก ก็คือตรงนี้และตรงนี้ อ่า คราวนี้เราก็ได้หน้าตาเหมือนแบบเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ extrude ได้ อย่างง่ายๆแล้ว ก็เลือก extrude หมด เป็นระยะทาง สามมิลลิเมตร แล้วก็ตกลงครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการลบมุมนะครับ ด้วยคำสั่ง fillet ซึ่งชิ้นงานส่วนด้านบนเนี่ย เราจะลบด้วยรัศมี หนึ่งมิลลิเมตรนะ แล้วก็ด้านล่างด้วย สามมิลลิเมตรนะครับ ก็เลือกไปที่ fillet แล้วก็กำหนดหนึ่งอ๋อเลือกมุมมองเป็นแบบ wireframe ก่อน เพื่อจะ fillet ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เลือกชิ้นบนคราวนี้แล้วก็ fillet เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปแล้วก็ไป fillet ส่วนที่อยู่ด้านล่างนะ ด้วยรัศมี สามมิลลิเมตร ก็เลือกไปตรงตำแหน่ง ก็ fillet คราวนี้ก็จะเหลือตำแหน่งนิดนึงครับข้างหน้านี้ที่ต้องการ fillet เพิ่ม แล้วก็ fillet ด้วยคำสั่ง แล้วก็ใส่ไปหนึ่งมิลลิเมตรคราวนี้เราก็มาดูแบบภาพสมบูรณ์ของเรานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ชิ้นงานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อหมุนเบาะก็ขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ